พระเอกพี่ชายน้องเบลน้องบอล ทายาทของพระเอกตุ๊กแกทอง เจ้าของซิงเกิลถูกสเปค พร้อมด้วยน้องจุฑาเพชรลูกท่าเรือ
สวัสดีครับ
เสียงปรบมือหน่อยจ้า
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่า หากเธอหัวใจ ว่าง จะคอยขัดถู ห้องใจไม่ให้ดำด่าง หนักเบาฉันเอาทุกอย่าง แล้วแต่เธอ สั่งมา
ถ้าเป็นนางเอกในหัวใจเธอ เชื่อไหมเล่า
วันนี้เกี้ยวเด็กด้วย
กี่ปี ไม่มีนี่นา
ไม่ต้องสั่น
ถ้าหากสมหวัง ได้ร่วมเดินทางดังว่า
จะรักและเฝ้าบูชาขอเธอมาอยู่คู่กับฉัน หากแม้สมหวัง มันดังใจคิด
ตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรผัน
มอบใจมันคง ซื่อตรงต่อกัน
รักวันตามวันเท่านั้น เป็นพอ
ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี สร้างสรรค์ไมตรี กี่ปีไม่มีลวงล่อ
สิ่งที่ขาดหายสองเรารวมใจกันก่อน
ดอกรักจะบานชูช่อ วันและคือสดชื่น สุขสม หากแม้สมหวัง
ทำไมจ๊ะ
มันดังใจค
ติราบชั่วชีวิตไม่มี
ด แน่ใจนะ
แปรผัน
มอบใจมันคง ซื่อตรงต่อกัน
รักวันตามวันเท่านั้น เป็นพอ
ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี สร้างสรรค์ไมตรีกี่ปีไม่มีลวงล่อ
สิ่งที่ขาดหายสองเรารวมใจกันก่อน
ดอกรักจะบานชูช่อ
ทำไมจ๊ะ
วันและคืนสดชื่น สุขสม
เฮ้ย
องค์หญิง เชื่อใจสกลินเถอะรับรองว่าสกลินเนี่ยไม่มีใครแน่นอน
สัญญาแล้วนะ
สัญญาองค์หญิงนี่ตาสวยสวย ตาหวานฉ่ำเลยฮิ
สนุกกันต่อจ้า
จ้า
เฮ้ย
แล้วจู่ๆเธอก็มาบอกว่ารักฉันเธอบอกแค่นั้นและเอาฉันสั่นไปทั้งตัว
ก็รักเด็ก
แม่จะว่าใจมันเต้นรัวก็กล้าก็กลัวฉันพูดไม่ออกเลยสักคำ
อยากได้น้องมาเป็นคู่ครองตัวพี่รับรองไม่ทำให้น้องชอบช้ำอุ้ยแม่จะเวอเชื่อเธอคนงามจะเคยต่อคอยย้ำความรักไม่ยอดประทู
จริงหรือเปล่า เชื่อได้ไหมจะเชื่อพี่ได้ไหมอย่าทำให้ช้ำใจถ้าทำอะไรแล้วน่าดู
เชื่อได้ เชื่อเถิดหนูจงเชื่อพี่เถิดหนูโปรดจงรับรู้ว่าป่ารักหนูยิ่งกว่าใคร
ทั้งหัวใจเราตกลงป้องกันให้พี่สาบานว่าจะรักกันเรื่อยไป
ไม่เคยทะเลนน้องเบนจงเชื่อใจจะสาบานให้ตายไม่รักใครเท่าคุณ เชื่อใจ ป๋าไม่เคยหลอกใคร
เฮ้ย
จริงเหรอคะลุง
อายุเท่าไหร่แล้วโอ้เรียกลุงที่ตบไปนู่นเลย
อายุ14ค่ะ
14แค่เฉียดเฉียดคุกไปนิด ฮิ จ้า มาฮิ ฮิจ้า ฮิ ฮิ
แล้วจู่ๆเธอเข้ามาบอกว่ารักฉันเธอบอกแค่นั้นและเอาฉันสั่นไปทั้งตัว แม่จะโวยว่าใจมันเต้นรัวกะกล้าก็กลัวฉันพูดไม่ออกเลยสักคำ
อยากได้เบนมาเป็นคู่ครองตัวป่ารับรองไม่ทำให้น้องชอบช้ำ
จริงนะ
อุ้ยแม่จะเว้ยเชื่อเธอคนงามจะเคยตอกคอยย้ำความรักไม่ยอดประทูเฮ้
เชื่อได้ไหมจะเชื่อพี่ได้ไหมอย่าทำให้จำใจถ้าทำอะไรแล้วน่าดู
เชื่อ เชื่อเถิดหนูจงเชื่อพี่เถิดหนูโปรดจงรับรู้ว่าป่ารักหนูยิ่งกว่าใคร
ทั้งหัวใจเราตกลงป้องกันให้พี่สาบานว่าจะรักกันเรื่อยไป
เฮ้เชื่อ พี่ไม่ทะเลนน้องเบนจงเชื่อใจจะสาบานให้ตาย ไม่รักใครเท่าคุณ มาจ้ะ
ขอบคุณเสียงปรบมือ พบกับน้องเบลว่าจากบ้านสามบ่อระคุณอรชรร้อยชายเฮ้ยร้อยชุด
หนู หนู
เฮ้ยเฮ้ย
หนู
เฮ้ย
เฮ้ย
กูเตือนด้วยความหวังดีนะ
ทำไมอ่ะ
14ยังไม่พ้นคุกนะบิ๊ก
เฮ้ย
ไม่จริง
อ้าวลุงมากายภาพเหรอ
มึงก็ปากดี
<laughs> มานี่ก่อน อ่ะ
มึงไม่รู้ว่าพ่อกับลูกเขาเล่นกัน
อะไร
คุยกันคุยกัน
ไหนพ่อกับลูก
อุ้ย
มันก็ไม่แปลกนะพ่อกับลูกเล่นกันกูยังมาเล่นกับปู่เลย
เฮ้ย
ดูไอเด็กเฮียพูดเข้า
<laughs> เด็กอะไรเนี่ย
เด็กอะไรเนี่ยพูดอะอายเขาบ้าง
ขออภัยครับวันนี้มาช้านิดนึงครับเพราะว่าเปิด GPS มาวัดบางคลานจำไม่ได้ เลี้ยวไปนู่นตรงแยกก้าวเลี้ยวนู่นตรงไป500 เมตรเลี้ยวซ้าย ตรงไปอีก200 เมตรเลี้ยวขวา เยี่ยสลิพาจมน้ำแม่งเลย
มึงจะโทษอิสริไม่ได้หรอก มึงมันไม่ดีเองมึงไม่รอบคอบเองมึงก็รู้อยู่ว่าหน้าเนี้ยหน้าอะไรหน้าฝนหน้าน้ำมึงจะซื้อรถใหม่ทำเหี้ยอะไรทำไมไม่ซื้อเรือดำน้ำจะได้จบไปเลย
ไม่กล้าพูด <laughs> ใครว่าใช้เรือดำน้ำ
ทำไมเนี่ย
ใครจะไปสู้มึงได้แล้วมึงเจอน้ำมึงก็ไม่กลัวหรอกมึงมีห่วงยางอะ
อันนี้จมูก
เหรอน่ารักจังเลย อะไรจ้ะ
อย่ามาชมน่ารักกับเขานะ
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวผีมาเอาไป
<laughs> ว่ามึงจะเอาผีมากกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงขอบคุณครับของหนูปะเนี่ยไม่รู้หรอกเดินมาแล้ว
ดีมากเลยน่าปลื้มใจ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ติดป้ายแฟนคลับยังไงไม่กล้าเข้าบ้านเลยครับ ขอบคุณครับ
เอาไปเถอะแหมเป็นโรงพยาบาลแล้วทำเป็นเหมือนรังเกียจ
ไม่ได้รังเกียจ
เหมือนไม่ชอบ
เอานุ่นมาแล้วนุ่นอะไรอ๋อป้ายเขาติดว่าอะไรนะกู้ภัยพิจิตรอะไรนะ
อ๋อ
ไปรับของมึงอะนะ
มึงดูให้ดี
ทำไม
แบงค์หรือผ้าดิบมันจะมาห่อกูเปล่า
เป็นอะไรเนี่ยพูดปากสั่นปากคอน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรับรางวัลก่อนขอบคุณนะครับขอบคุณจาก
ขอบคุณมากนะคะ
บ้าน BFC แล้วก็พี่มองมาเมื่อไหร่ก็เจอนะครับขอบคุณมากๆครับชื่นใจชื่นใจ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณรางวัลนะครับขอบคุณกำลังใจ
ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ
นะครับ
โอ้มาถึงวัดยังไม่วายเจอน้ำเลย
ไม่วายไม่วาย
กูก็เห็นว่าเขามีไอที่กั้นประตูติดอยู่ข้างหน้ามันเปิดไง
เออ เออ
ขับเข้ามาขึ้นสะพานจะหายจมไปครึ่งล้อ
ก็ต้องระมัดระวัง
กูต้องอ้อมมาเข้าตรงหลังเซเว่นเอายิง
มึงจมน้ำครึ่งล้อยังรอดมาได้
กูจมครึ่งคัน
ครึ่งคันกูมาจมโคลนไปครึ่งคันเหมือนกันล้อพังไปแล้ว
ลิเกเราวันนี้ไม่ค่อยสมประกอบกันเลย เอางี้มาเดี๋ยวมาเกี่ยวกันสนุกสนานดีกว่า
เชิญครับ
รักข้ามคลองครับ
เข้าบรรยากาศพอดีเพลงนี้
เต้นหวานๆด้วย
ลิเกใครใส่รองเท้าเจ้าภาพไปมาคืนด่วนเลยครับเจ้าภาพรองเท้าหาไม่เจอ
บรรลัยไส้แล้วเจ้าภาพรองเท้าหาย
ใครใส่รองเท้าเจ้าภาพไปเอามาคืนด้วยครับด่วนเลย
บ้านน้องอยู่ฝั่งกันโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มาสิข้ามของรักกันรักกันอ้าว โอ้ย มึงไม่บัมอ่ะยัง
อะไรเนี่ยกำลังมัน
มึงไม่บัมกูอ่ะพี่ชอน พี่ชอนต้องหันมาบัมกัน
เดี๋ยว พูดใหม่สิ
บัมหันมาบัมกัน
หันมาบัมกัน
เต้นเนี่ยตูดชนกันเนี่ย
พี่เบล
อะไรพี่ชอน
คือน้องอะถนัดข้างขวา
ให้มึงมาอยู่ฝั่งนี้ไอ้ติ้วขออีกรอบนึง ไม่บอกถนัดฝั่งไหนแล้ว บ้านน้องอยู่ฝั่งกันโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีฮือมามาสิข้ามของรักกันรักกันเอ้า
โอ้โห ฮิ สุดยอด
ไปลงน้ำไปเลยที่ผาย
เอ้า
เมื่อไหร่มึงจะชนกูเนี่ย
มึงนี่เรื่องมากจริงๆเลยเนี่ย
มันไม่ได้เรื่องมากกับพี่ไม่ชนผมอะ
เอ้า มึงทำไมไม่มาตามกูแล้ว
เขาต้องบั๊มกัน
มึงก็รู้ว่า กูถนัดขวา
งั้นมึงมายืนนี่ไอ้ติวอีกรอบดิ
อ๋อ อ๋อเขาถนัดขวา
มึงบัมมาฝั่งนี้นะพี่ชอน เหนื่อยเนี่ย บ้านน้องอยู่ฝั่งกันโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามของรักกันละกันอ้าว
โอ้โหเฮ้ย
เอ้า หายไปไหนแล้วล่ะ
อยู่นี่นี่ อยู่นี่เนี่ย
โอ้ชนสปิวเลย
หายคิงคองชน
หยาบคาย
อะไร
เรียกคิงคอง
ทำไม <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนี้พูดเริ่มหอบแล้วนะมึง มานั่งนี่
เอาเห็นรักกันก็ดีใจ
โรง
รักกันรักกัน
นะ
พยาบาลพิจิตรใช่ไหม
โรงพยาบาล
16 ธันวากูมีนัดที่นั่น
<laughs> เอาฝากคนไข้ไว้ด้วยครับนี่แล้วมึงไปมึงพยายามลืมตาไว้นะอย่าไปเผลอหลับผายเดี๋ยวพวกจุงเข้าห้องดับจิต
ฝาก ไม่เป็นไรหรอกไม่ตาย
รักกันรักกัน
รักกันรักกันดีแล้วองค์หญิงฟ้ารุ่ง กระหม่อมฉันสักกลินนะว่ามีบุญที่สุดแล้ว
จ้า
ที่เกิดมาชาตินี้ได้มีองค์หญิงได้เป็นคู่ชีวิตกระหม่อมฉันรักองค์หญิงนะพระเจ้าค่ะ
สักการิน
โอ้โหหอบทีฟันปลอมกระพือเลย
<laughs> เฮ้ยเก็บให้ดีเดี๋ยวร่วง
กูบอกให้ติดกาวไว้ดี
มึงเดี๋ยวเขาหาว่ากูใส่ฟันปลอมเลยฟาง
แล้วมึงใส่จริงปะล่ะ
สักการินสักการินรักหญิงเนี่ยทำไมไม่ทูลบอกกับเสด็จพี่เราล่ะว่าเราสองคนเนี่ยรักกัน
อุ้ยไม่ได้พระเจ้าค่ะองค์หญิงกระหม่อมฉันยังจะบอกตอนนี้ไม่ได้ว่าเราทั้งสองคนเนี่ยแอบรักใคร่ได้เสียกันอย่าลืมนะว่าองค์ฟ้าน้อยเนี่ยยังมีเรื่องกุ้มพระทัยอยู่หนึ่งเลยไอ้เรื่องบาดแผลบนใบหน้าและความแค้นเมื่อครั้งอดีตกับอธิราชราชาถ้าพระองค์รู้ตอนนี้ว่าเราสองคนแอบรักกันและแอบรักใคร่ได้เสียกัน กระหม่อมหัวขาดแน่ๆ
จริงด้วยแต่ถ้าเธอมีโอกาสแล้วเนี่ยเธอต้องทูลบอกกับเสด็จพี่เรานะ
องค์หญิงกระหม่อมสัญญาเลย ถ้าหมดเรื่องวุ่นวายพระองค์ท่านได้แก้แค้นเมื่อไหร่กระหม่อมจะกราบทูลเรื่องนี้กับพระองค์ท่านได้รับรู้แน่นอนพระเจ้าค่ะ
สัญญาแล้วนะจ๊ะ
แต่วันนี้กระหม่อมฉันจะมาลากลับบ้านทั้ง 3-4 วัน
ลากลับบ้าน
ใช่ ก็ที่บ้านนะมีคนที่กระหม่อมฉัน
ทำไม
เป็นห่วงก็ต้องกลับไปดูแลเขาอ่ยู่
ใช นอกจากพ่อจากแม่มันก็ผู้หญิงคนนี้แหละ15หยกหยก16 ยอนยอน
ฮะ นี่
ก็
ผู้หญิงเหรอนี่อายุเท่าไหร่นี่บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
พูด ก็ไล่ๆองค์หญิง15 16นี่แหละ
โหตายแล้วทำไมทำแบบนี้กับหญิงเนี่ยฮะ
โอ้โหองค์หญิงอย่าโกรธเลยโกรธที โมโหเขียวปื้อเลย
มึงว่านางเอกเขียวได้ไงเนี่ย
มึงดูดิองค์หญิงฝนตกไม่ได้ผิวจะละลายอยู่เรื่อย
มึงนี่ปากดีเขาเป็นนางเอก
หยอกน้องหยอกน้อง
มึงเล่นอะไรมึงดูด้วย
ทำไม
สมมติว่ากูเป็นนางเอกขึ้นมามึงจะมาอำแบบนี้ไม่ได้นะ
เออสภาพมึงมีตรงไหนให้อำวะ
ใช่
เออมันเรียบร้อยไปหมดเลยเนาะนี่ ยืมจมูกนั่งขี้ได้ไหม
เอ้ยไม่ใช่โถ
ไม่ได้โถส้วม
ไม่ผู้หญิงที่มันพูดถึงอยู่เนี่ยเป็นน้องสาวของมันพระเจ้าค่ะ
น้องสาวก็หมอฉันเองก็หมอฉันมีน้องสาวคนเดียวเลยอยู่ที่บ้านรออยู่ก็ไม่ได้กลับบ้านไปหลายเดือนแล้ว
อ๋อ
จะกลับไปหาน้องสาว
วันนี้ จะกลับไปหาน้องและที่สำคัญเลยจะไปรับเพื่อนรุ่นน้องที่ชื่อทารามาเป็นทหารด้วยพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรจ้ะ
ไปแค่ 3-4 วัน นะ
รีบไปรีบมานะจ๊ะ
ลากันก่อน
และเธอล่ะ อย่าบอกนะอย่างที่พี่สักกระเบือเขาพูด
สักกลิน
เฮ้ย จะกระเบือไหนล่ะ
เธอ
พี่จ๋า
จ๋า
ถ้าพี่ไปแล้ว
ที่รัก
พี่จะลืมน้องไหม
ใครจะไปลืมสุชาติได้ลงคอ
ใครอะ ใครสุชาติอะ
ผู้หญิงบ้านพ่องชื่อสุชาติ
มึงไงสุชาติ
สุนารี
สุนารี
จ๋าพี่
พี่ต้องลาไปก่อนไว้มีโอกาสพี่จะกลับมาหาเมียรัก
รอก่อน
รักพี่นะ
ลาก่อนเถิดนาจอมขวัญ
โอ้โห
พี่ลาสายันพี่จำต้อง ไปทา
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเบล
อะไร
เวลากูทำแบบเนี้ย
ไม่
มึงอย่าถอดวิกกูออกสิ
เพราะอะไร
กูใส่สีนี้
มึงพาลงกฎ
มึงก็รู้ว่าพระเดี๋ยวนี้โซเชียลมันแรง
เฮ้ย
ไอ้เวร
วัน นี้วันโกนปะเนี่ยโอ้โหวันนี้เกลี้ยงเลย
โอ้โหเกลี้ยงแล้วไม่รู้เป็นไรลิเกเราชอบตัดผมตรงกับวันพระอยู่เลย
อ่ะ
ไปเดี๋ยวไปรอก่อนเดี๋ยวเอาเมียไปด้วย
งั้น เอาไปด้วยนะงั้นไปด้วยกันเลย
เออเอาไปด้วย
ไปด้วยกัน
เดี๋ยวเอาไปด้วยนะพุทธเจ้าค่ะองค์หญิงอยู่ที่นี่ก็ดูแลตัวเองให้ดีก็บอกไปแค่
จ้ะ
3-4 วันจะรีบกลับมาทันทีเลย
แน่ใจนะ
ไม่ต้องห่วงก็บอกฉันไม่มีใครอยู่แล้วจะรีบไปรีบกลับ นะแต่แล้วเด็กๆอ้อนแบบนี้มันต้องรีบกลับอยู่แล้ว โอ้แม่ยอดดวงใจรักเจ้าเหนือใครสามวัยของพี่ โอ้แม่ยอดดวงใจรักเจ้าเหนือใครสามวัยของพี่ อีกไม่นานหรอกนะ อีกไม่นานหรอกนะจะเข้าวิวาขวัญตาคนดี
โอยอชูคู่ฉันขอผูกสะพานรักมันแต่พี่ โอยอชูคู่ฉันขอผูกสัมพันธ์รักมันแต่พี่ โปรดจงอย่าระแวงได้โปรดจงอย่าระแวงไม่ขอนายแน่จะมอบตำแหน่งสามี
3-4 วันจะรีบกลับมาบอกไปก่อนนะพุทธเจ้าค่ะ
จะรอนะ
จะรีบมานะพุทธเจ้าค่ะ
จ้ะ
เหตุการณ์ในท้องเรื่องแค้นเสน่หา จะเป็นไปอย่างไรนะครับพี่น้อง สำหรับฉากต่อไปจะพาพี่น้อง พบกับพระเอกปริญญา